สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เอมาที่สวีเดนนะคะ เข้ามาในป่าแล้วค่ะ นี่นะคะ รถเอจอดอยู่ตรงนี้ นี่ เอจะนอนที่นี่นะคะ อุปกรณ์เห็นไหม ที่ก่อไฟปิ้งย่างของเอ แล้วก็อุปกรณ์อยู่นี่ แล้วก็นุ่นคุณสามีกำลังทำเบ็ด เอจะให้ดูที่นอนของเอนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมที่นอนของเอ รถคันน้อยคู่ชีพของเราสองตายายนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีไฟข้างในด้วยเห็นไหมเห็นไหมนี่ไฟห้อยอยู่นั่นโคมไฟของเอน้อยๆ โอเคไปค่ะ เอจะพาค่ะทุกคนเดินสำรวจป่านิดๆนะคะ ไม่รู้จะมีอะไรเปล่าแห้งมากเลย มาดูเห็ดผึ้งแต่ว่าไม่ได้หวังว่าจะได้นะคะ เพราะว่ามันดูแล้วแห้งมากอะ่ะ เอก็เลยมาแบบว่า relax มากกว่าก็คือมานอนแคมปิ้งกันอะไรเงี้ยแหละ นี่ค่ะ เอจะเดินดูดูที่ป่า แถวนี้เองไม่เคยเดินนะตรงเนี้ยเอไปอีกที่หนึ่งซึ่งมันมีลูกบลูเบอร์รี่ด้วยดูดิแต่ว่ามีไม่เยอะ หวานหวานได้ลูกหนึ่งเดี๋ยวจะดูช่อใหญ่ๆ โอ้มีอยู่นะสตอบลูเบอร์รี่อะแต่ว่าเอ๋ไม่ได้เอาที่เก็บมา เดินเผื่อฟลุก ไปค่ะทุกคนตามยายเอ๋ไป นี่เดี๋ยวตรงนี้เอ๋จะตกปลานะคะ มีที่ตกปลาด้วย ถ้าเจอแล้วฟลุกมากเลยนะคะเนี่ย ป่าแบบนี้เอ๋ไม่เคยเข้าเลยอะป่าแบบนี้น่าจะมีเห็ดเหลืองเหรอคะหรือว่าเห็ดอะไร ปกติเอ๋จะมาเก็บเห็ดไอ้นี่กันอะเห็ดทรัค เห็ดดำอะเห็ดทรัคคันตะเลอะคันตะเลอะนี่ค่ะทุกคน นี่ ไม่เจออะไรเลยค่ะทุกคนจ๋าเจอแต่ป่าแห้งๆได้แล้วดูสิคะทุกคน อากาศสวยมาก ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้วเอดูนาฬิกาก่อนเอลืมเอาถาดชาร์จแบตมานะในแบตนาฬิกา น่าจะ1 ทุ่ม เพราะเมื่อกี้เข้ามามัน6 โมงกว่า นี่อีก9 นาที1 ทุ่มนะคะทุกคนของประเทศสวีเดนนะตอนนี้เออยู่สวีเดนนะคะ เดนมาร์กกับสวีเดน เวลาเท่ากันค่ะ ปล่อยให้สามีประกอบเบ็ดอยู่ ส่วนยายเอก็มาเดิน เผื่อจะฟลุกๆเจอเห็ดบ้าง โอ้ยดีดิแต่ตอนนี้เจอแล้วบลูเบอรี่ เจอบลูเบอรี่แล้ว ไม่ได้เอาที่เกี่ยวบลูเบอรี่มาเลย หวานนุ้ยเปื้อนมือ ทุกคนตามยายเอไปนะคะยายเอพาเข้าป่าค่ะ เอไม่ได้เอาขากล้องไม่ได้อะไรมาเลยนะลืม ทุกคนจ๋าเอก็คิดว่าอยู่ในกระเป๋าไม่ได้อยู่ค่ะ ดูป่าแบบนี้มันน่าจะไม่มีเห็ดนะคะ เพื่อนทุกคนจ๋าโอเค เดี๋ยววันนี้ เอจะพาเพื่อนๆเดินอยู่แค่นี้ก่อนนะคะ ได้ความคืบหน้ายังไงแล้วเอค่อยถ่ายให้ดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ไม่ทิ้งยายเอนะคะ ไปก่อนนะจ้าทุกคนจ๋าแล้วเอจะต่อให้ดูนะคะ เอขอเดินก่อนนะคะ ทุกคนเจอเห็ดหรือไม่เจอเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ อากาศสวยมากดูทะเลสาบเอ้ยทะเลสาบก็ใหญ่ด้วย นี่ค่ะทุกคน เอตื่นแล้วนะคะ เมื่อคืนนอนกันตรงนี้หนูคุณสามียังไม่ตื่น แอบถ่ายแอบถ่ายคุณสามีหลับ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เมื่อคืนเอลืมก่อไฟให้ทุกคนดู เอปิ้ง เอเอาไส้อั่วมาแล้วเอก็ปิ้งนี้ เดี๋ยวเอจะก่อไฟปิ้งก่อน อุ้ยตอนนี้เอปวดฉี่แล้วทุกคนดูอากาศดีมาก นี่นะคะ นี่อากาศดีมากๆเลย โอเคค่ะทุกคน เอขอฉี่ก่อนนะคะ โอ้ยปวดฉี่ค่ะทุกคน นี่ยายเอเจอเห็ดแล้วค่ะ นี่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 เป็นฤกษ์ยามอันดีนะคะ เจอแล้วหนึ่งดอกค่ะทุกคน มาค่ะเก็บนะคะ เก็บค่ะ นี่ สวยด้วย นี่ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนดูดูดูนี่ดูนี่ ดูนะดูทุกคนเอจะให้ดูอะไร มันแย่งกันแย่งขนมปังกันดูดูพาวิ่งพาวิ่ง ดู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 ก่อนดูก่อนดูก่อนนี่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 เอมานั่งกินอาหารกันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อาหารค่ะว้าวตัวไอ้นี่เข้าไปข้างใน ตับของสามีกินตับกับขนมปัง ส่วนเอไส้อั่ว แล้วก็มีเห็ดผัดเนย มีแตงค่ะ นี่บริเวณที่เอมานั่งกินริมสระเป็ดนะนกเป็ดน้ำเยอะ
Take it for the hand, eh?
ฮะ
Take it for the hand.
โอเค นี่ดูสิทุกคนดูเยอะมากเลยเนี่ย
You see?
นี่นี่เนี่ยดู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 มันเอ้ยเนี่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 ยนี่ดูดูดูเอา come Come come.
No. No.
Face now.
I'm not afraid to be.
ดูดูมันเอาในมือเลยนะคะ ทุกคนดูดูนี่สามีเอให้กิน <laughs> ดูค่ะเยอะมากค่ะทุกคนดู ดูสิ โอ้เยอะจริง ๆ ค่ะ โอ้ยดูโอ้ดูดูดูแย่งกันแย่งกัน
I better want the woman get first.
Yeah.
Think the days something like that.
เจออีกแล้วค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวถอนดูก่อน โอ้โอเคอยู่แข็งตกตกนี่แข็งเป๊กเลยค่ะทุกคน นี่เอเอานะคะ นี่เอได้มาหลายดอกแล้ว ไปกันต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปตัดเท้ากันนะคะ มองก่อนมองก่อน มองดีๆค่ะ มองดีๆดูป่าแบบนี้นะคะ อยู่ริมถนนค่ะ เจอแก่ตั้งหลายดอกเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เอเข้ามาดูเห็ดเหลืองปกติแถวนี้เอเคยมาเก็บเห็ดเหลืองนะแต่ปีนี้ยังไม่เจอเลยเห็ดเหลืองค่อยโอ้ทุกคนทุกคน นี่เอเจอแล้วเจอดอกสวยเจอดอกสวยค่ะทุกคน นี่ อุ้ยสวยจัง นี่แข็งโต๊กเลยกำลังอ่อนๆนี่ค่ะทุกคน ได้แล้วได้แล้วอุ้ยดูดอกนี้มันฝังอยู่ค่ะทุกคนจ๋าดูอยู่ใต้นี้แก่หรือเปล่าดูทุกคนดูโอ้ไม่แก่แข็งมาก เอารากเอาราก เอาขามัน นี่ค่ะทุกคนโอ้ยมันซ่อนอยู่ค่ะทุกคน โอเคโอเค ไปกันต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน แต่ดอกนี้โดนกินแต่ว่ามันอ่อนอยู่ขาสวยมาก เดี๋ยวเอจะลองปาดขาดูนะคะ ทุกคนวันนี้เอไม่ได้เอาขากล้องมา และนี่อีกดอกนะคะ ทุกคนดูสิอันนี้ก็สวยอยู่ค่ะอ๋อแข็งแข็งโต๊กเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดินขึ้นมาก่อนนะคะนี่โอ้ดูขาทุกคนเฮ้ยขาใหญ่มาก สวยด้วย ดูสิโอเค เดี๋ยวจะลองตัดขาดูนะคะ ทุกคนจ๋าโอ้ขาเป็นหนอนนิดนึง ตัดออกโอ้ยตัดออกเยอะโอ้ยตัวนี้ไม่สวยโอ้ยเนาะมีทากด้วยค่ะทุกคน เออโอเคละมีดอก เดี๋ยวเอดูอันนี้ก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้มันฝังอยู่ใต้มอสโอ้ยเดี๋ยวนะคะโอ้อันนี้สวยค่ะทุกคนดูขาขาวมาก จ้า ไอไฟค่ะโยฮัน โอเค โอเค เราไปเจออีกแล้วค่ะทุกคน สวยมาก ดูสิคะ เฮ้ย ขาใหญ่มาก ถอน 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 นี่ โอ้ ใหญ่จริงค่ะทุกคน ดูสิ สวยมากเลย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ สวยจริงค่ะ นี่ โอเคค่ะทุกคน สวยจริง เดี๋ยวไปกันต่อ เห็นแล้ว ใหญ่มาก แต่ว่าน่าจะแก่ ไปค่ะทุกคน ดูดิ เอต้องหาเล็กๆอยู่แถวๆเอก่อน ต้องตาดีๆ แว่นก็หลุดๆเข้าๆอยู่เนี่ย นู่นทุกคนเห็นไหม น่าจะแก่แล้วอะ เอาไปทอดได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเอดูก่อนว่ามันนิ่มไหม นิ่ม ทุกคนเดี๋ยวเอดูขาก่อน โอ้ย ขาก็หลวมๆ ไม่เอาไว้ มันอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้นะคะคุณเธอ <laughs> สวยจัง ไปต่อค่ะทุกคน เอ๊ะ ทำมีดหายไปไหนไม่รู้ หวังว่าอยู่ในรถนะ อุ้ย นู่นอีกดอก อุ้ย สามดอก ทุกคน แก่หมดเลย ทุกคนดูสิ แก่คาปู่คาย่าหมดเลยค่ะทุกคน ดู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  โอ้ย ดูสิคะ โอ้ย นิ่มหมดเลยอ่ะ อ๋อ นี่แข็งอยู่อันนี้ อันนี้ใช้ได้ โอ้ย ดูสิทุกคน เอ๋มาเจอเห็ดชราภาพ แต่ดอกนี้แข็งอยู่ นี่ อึบ ถอนดูก่อน นี่ นี่ แต่มันเหลืองๆนี่ โอ้ ไม่เอาดีกว่า นี่ นี่ดอกใหญ่มาก เอาไว้ตรงนี้ แล้วนี่อีกดอกหนึ่ง ดูสิ โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย นู่นอีก ทุกคน นี่อีก นี่ก็น่าจะแก่ละ เนี่ย โอ้ย เสียดายอะ เอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ ไปกันต่อ แก่อีกแล้วค่ะทุกคน เจออีกแล้ว แต่เอ๋จะเอานะคะ เพราะว่าขามันแข็งมาก อุ้ย อุ้ย ดู อู้ อู้ ดอกใหญ่มาก เอาไปก่อนค่ะ คืนนี้เอ๋จะเอาไปผัดเนยกิน โอ้ย มีอีกไหม โอ้ นู่นนู่นนู่น ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า เฮ้ย ทุกคน ทุกคนช่วยดูเอ๋หน่อย อุ้ย นู่นอีก นู่นอีก อุ้ย หลายดอกอยู่ ทุกคน ทุกคน อุ้ย ใช่จริงๆด้วย เดี๋ยววิ่ง นู่นนู่นนู่น เอ๋หวังว่ามันไม่แก่ใช่ไหม อ๋อ ไอ้นี่เห็ดตัวนี้อะ เห็ดตัวนี้ก็อร่อยนะคะทุกคนเนี่ย เขาเรียกเห็ดอะไรอะ เห็ดข้าวตอก คนไทยเรียกเห็ดข้าวตอกเนี่ย สีแดงเนี่ยกินได้ เดี๋ยวเอาไปนะคะ นี่อีกดอกนึงค่ะ ตัวนี้ก็พันธุ์เดียวกันนะคะ นี่ นี่พอขูดแล้วสีมันแดงๆ นี่เห็นไหม หมวกมันสีแดงกินได้ค่ะ เอาไปก่อน เอาไปก่อน นู่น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  เจอแล้ว เจอแล้ว เจอเห็ดสวยแล้ว ทุกคน เดี๋ยวเจอเห็ดสวยแล้ว เห็ดผึ้งสวยแล้ว เฮ้ย นี่ นู่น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  ทุกคน ทุกคนจ๋า เจอแล้ว นู่นอีก นู่นอีก นู่นไกลๆนู่น อ๋อ เอานี่อีก ทุกคน ทุกคน จ้า โอ้นี่ ทุกคนสวยมาก ถอนค่ะถอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสวยมากจริง ๆ นะคะ ทุกคนดู เฮ้ยเดี๋ยวหาก่อนอุ้ยเต็มไปหมดเลย ทุกคน นี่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 อีกโอ้แข็งมากค่ะทุกคนโอ้ยสวยสวย โอ้สวยค่ะทุกคน ไปอีกไปอีกนู่นนู่นอีกนู่นอีก นี่อีกดอก นี่อีกดอก นี่อีก โอ้อันนี้นิ่มไปหน่อยไม่เอาเอาไว้นี้ เมื่อกี้เห็นตรงไหน นู่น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 เห็นตรงนี้ เห็นตรงนี้ ทุกคนดูสิดูสิ ดูสิอุ้ยแข็งมากทุกคนนี่ เอาค่ะโอ้ นี่ สวยมากเลย ไปอีกไปอีก ไปอีก เมื่อกี้เห็นตรงไหนเนาะ จะจำที่ไม่ได้แล้ว นู่นนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เจอแล้วค่ะทุกคนอ๋อนี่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 โอ้ทำไมเอ๋มาเจอตอนมันดอกใหญ่เนาะเนาะ อุ้ยเอ๋จะเอาไปทอด อันนี้ขามันแข็งอยู่ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ถ้าไอ้นี่มันอร่อยนะคะ ดอกบานๆเอาไปทอดอร่อยค่ะ นู่นสองดอกทุกคนดู อันนี้เห็ดผึ้งเลือดนะคะ นี่เห็ดผึ้งเลือดเอ๋ก็จะเอาไปนะคะ คนไทย โอ้ไม่ใช่ เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ เห็ดผึ้งโอ้ตัวหนอนเหรออ๋อไม่ใช่ เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ ทุกคนตัวนี้อร่อยคนไทยชอบ นี่ ดอกกำลังปะตุ้มตุมุตุมิเลย ไปกันอีกไปกันอีก อุ้ยเอวิ่งหอบ โอ้ยเห็ดผึ้งเกาลัดก็เยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย นี่ โอ้นี่แก่แล้วไม่เอา โอเคมาเราไปกันต่อนะคะ ทุกคนดูสป่าสภาพป่าเอ๋ สามีหายไปไหนแล้วไม่รู้ สองดอกค่ะทุกคนคู่แฝดดู เอาสวยมากแข็งโต๊กเลย นี่ ถอนถอนอับโอ้นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมสวยมากเลย นี่เต็มตะกร้าแล้วนะคะทุกคน ไปกันต่อค่ะทุกคน เจออีกแล้วค่ะทุกคนตั้งตะมุตะมิเลยนี่ นี่ค่ะ อีกแล้วค่ะทุกคนสวยอีกแล้วดูดูดูขาขาสวยมาก มาค่ะถอนกันนะคะ ถอนค่ะถอนถอน นี่ สวยสวย สวยมากค่ะทุกคนดูขา ดูขานะคะ ไปค่ะ วางนั่นได้ใหญ่ๆ สวยๆ แล้ว เอาไปเก็บแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้เอถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคน เอกลับไม่นอนค้างนะคะ เดี๋ยวเอจะเลือกทอดเอาเห็ดไว้ทอดสักหน่อย ดอกใหญ่ๆ เนี่ยมันไม่เป็นหนอนนะคะ มันแข็งหมดทุกดอกเลยที่เอเอามานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอจะนั่งตัดขาสักหน่อยนะคะ แค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวตัดขาให้ดูจ้า เพิ่งถึงบ้านดึกแล้ว โอเค เมื่อกี้เอลืมอัดค่ะทุกคน นี่ เอตัดขากองไว้แล้วสวย อันไหนที่มันไอ้นี่เอตัดทิ้งเลยนะคะทุกคน เอเอาแต่ดอกมันเลยเนี่ย อันนี้ ปกติอะเอว่า โอ้ย ไม่สวยเลย นี่ เอเอาไว้ทอดนะคะทุกคน อันนี้ทอดอร่อยค่ะทุกคน ชุบแป้งทอดอร่อยมากนะคะ ดอกใหญ่ๆ แบบเนี้ย โอ้ นี่ขาแข็ง เอจะเอาแต่ดอกมันนะคะทุกคน เดี๋ยวดูขาก่อน ขามันสวยไหม ขาไม่ค่อยสวยอันนี้ โอเค นี่เอาแต่ดอกเอาไว้ทอดนะคะทุกคน เอเอาแต่ดอกมัน นี่ เอไปช่วงจังหวะแบบ มันไม่ไอ้นี่เลยค่ะทุกคน ฝนมันไม่ตก อุ้ย หัวหัก <laughs> ฝนมันไม่ตกค่ะทุกคน เอก็เลยแบบ ทีแรกว่าจะตัดไอ้นี่มันนะเนี่ย นี่ อุ้ย ขาสวยมากเลย เดี๋ยวเอจะไปทำบาร์บีคิว เอก่อไฟไว้แล้วค่ะทุกคน จะซื้อหมูมาปิ้ง เพราะว่าทีแรกว่าจะไปกินกลางป่า แต่มันไม่มีเห็ด เอเลยชวนสามีกลับ แล้วก็แวะซื้อของที่ช็อป โอ้ ว้าย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ตัวนี้มันไอ้นี่ แต่ขาไม่นี่ ขาไม่เสีย ของที่สวีเดนมันจะถูก ค่าเงินสวีเดนมันแพงอะ มันถูกกว่าเดนมาร์ก เอก็เลยซื้อของมาเยอะเลย ดูสิมันสวยนะ เอจะเอาไปทอดค่ะทุกคน เนี่ยปัดแบบนี้แล้วไปหั่นทอด ชุบแป้งทอดอร่อยนะคะทุกคน โอ้ ขาสวยอยู่ เอตัดเลยนะคะทุกคน อย่าว่ากันเนอะ เอจะเอาแบบ อันนี้เอาไว้กิน โอ้ย ดูสิเนี่ย แบบนี้อร่อยมากเลย แบบนี้เอาไปทอดอร่อย ชุบแป้งทอด เอซื้อแป้งมาแล้ว แป้งทอดกรอบ เอเอาแต่ดอกนะคะ เอจะไปทอดค่ะ อุ้ย อันนี้ไม่สวย ดูทีเนี่ย เอถึงทำกลางป่าไง แต่วันนี้ไม่ได้ทำ เพราะว่าถอนไปขึ้นรถไปอะค่ะทุกคน โอเค แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่ทุกคนไม่ทิ้งสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นแค่นี้ คนนี้นะคะ บายบาย รักทุกคนเสมอนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์หน้าเอจะไปดูอีกนะคะ ที่สวีเดน ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เอมาที่สวีเดนนะคะ เข้ามาในป่าแล้วค่ะ นี่นะคะ รถเอจอดอยู่ตรงนี้ นี่ เอจะนอนที่นี่นะคะ อุปกรณ์เห็นไหม ที่ก่อไฟปิ้งย่างของเอ แล้วก็อุปกรณ์อยู่นี่ แล้วก็นุ่นคุณสามีกำลังทำเบ็ด เอจะให้ดูที่นอนของเอนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมที่นอนของเอ รถคันน้อยคู่ชีพของเราสองตายายนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีไฟข้างในด้วยเห็นไหมเห็นไหมนี่ไฟห้อยอยู่นั่นโคมไฟของเอน้อยๆ โอเคไปค่ะ เอจะพาค่ะทุกคนเดินสำรวจป่านิดๆนะคะ ไม่รู้จะมีอะไรเปล่าแห้งมากเลย มาดูเห็ดผึ้งแต่ว่าไม่ได้หวังว่าจะได้นะคะ เพราะว่ามันดูแล้วแห้งมากอะ่ะ เอก็เลยมาแบบว่า relax มากกว่าก็คือมานอนแคมปิ้งกันอะไรเงี้ยแหละ นี่ค่ะ เอจะเดินดูดูที่ป่า แถวนี้เองไม่เคยเดินนะตรงเนี้ยเอไปอีกที่หนึ่งซึ่งมันมีลูกบลูเบอร์รี่ด้วยดูดิแต่ว่ามีไม่เยอะ หวานเฮ้ยหวานได้ลูกหนึ่งเดี๋ยวจะดูช่อใหญ่ๆ โอ้มีอยู่นะสตรอบลูเบอร์รี่อะแต่ว่าเอ๋ไม่ได้เอาที่เก็บมา เดินเผื่อฟลุก ไปค่ะทุกคนตามยายเอ๋ไป นี่เดี๋ยวตรงนี้เอ๋จะตกปลานะคะ มีที่ตกปลาด้วย ถ้าเจอแล้วฟลุกมากเลยนะคะเนี่ย ป่าแบบนี้เอ๋ไม่เคยเข้าเลยอะป่าแบบนี้น่าจะมีเห็ดเหลืองเหรอคะหรือว่าเห็ดอะไร ปกติเอ๋จะมาเก็บเห็ดไอ้นี่กันอะเห็ดทรัก เห็ดดำอะเห็ดทรักคันตะเลตอะคันตะเลตอะนี่ค่ะทุกคน นี่ ไม่เจออะไรเลยค่ะทุกคนจ๋าเจอแต่ป่าแห้งๆได้แล้วดูสิคะทุกคน อากาศสวยมาก ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้วเอดูนาฬิกาก่อนเอลืมเอาถาดชาร์จแบตมานะในแบตนาฬิกา น่าจะ1 ทุ่ม เพราะเมื่อกี้เข้ามามัน6 โมงกว่า นี่อีก9 นาที1 ทุ่มนะคะทุกคนของประเทศสวีเดนนะตอนนี้เออยู่สวีเดนนะคะ เดนมาร์กกับสวีเดน เวลาเท่ากันค่ะ ปล่อยให้สามีประกอบเบ็ดอยู่ ส่วนยายเอก็มาเดิน เผื่อจะฟลุกๆเจอเห็ดบ้าง โอ้ยดูดิแต่ตอนนี้เจอแล้วบลูเบอรี่ เจอบลูเบอรี่แล้ว ไม่ได้เอาที่เกี่ยวบลูเบอรี่มาเลย หวานนุ่ยเปื้อนมือ ทุกคนตามยายเอไปนะคะ ยายเอพาเข้าป่าค่ะ เอไม่ได้เอาขากล้องไม่ได้อะไรมาเลยนะ ลืม ทุกคนจ๋า เอก็คิดว่าอยู่ในกระเป๋า ไม่ได้อยู่ค่ะ ดูป่าแบบนี้มันน่าจะไม่มีเห็ดนะคะ เพื่อนทุกคนจ๋า โอเค เดี๋ยววันนี้ เอจะพาเพื่อนๆเดินอยู่แค่นี้ก่อนนะคะ ได้ความคืบหน้ายังไงแล้วเอค่อยถ่ายให้ดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ไม่ทิ้งยายเอนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า แล้วเอจะต่อให้ดูนะคะ เอขอเดินก่อนนะคะ ทุกคน เจอเห็ดหรือไม่เจอเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ อากาศสวยมาก ดูทะเลสาบ เอ้ย ทะเลสาบก็ใหญ่ด้วย